วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด Reload Token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox นะครับใน map ของ Blox Fruits นะครับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการหาดาบอย่างนี่เลยครับผมสมอเรือนะครับหรือว่า Shark Anchor นะครับผมสำหรับอันนี้นะครับเรียกได้ว่าหาง่ายมากๆเลยนะครับผมก็เพิ่งมาทำวิดีโอนะครับเอาจริงๆแล้วตัวโมเดลค่อนข้างสวยนะครับผมแล้วก็ตัว skill เนี่ยค่อนข้างแจ๋วเลยทีเดียวนะครับซึ่งในวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับผมแบบเหมือนจับมือสอนเลยนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครับโอ้โหผมทำสามคลิปรวดเลยครับตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยครับทุกคนก็ขอคนละไลค์ด้วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับในวิดีโอนี้ที่ผมจะสอนตัว Shark Anchor นะครับไม่จำเป็นต้องเวลตันนะครับเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่แค่เวลหนึ่งปุ๊บมึงมาทะเลสามนะครับมันทำไม่ได้นะครับแต่หมายความว่าคุณนั้นไม่จำเป็นต้องเวลตันนะครับหัวใจหลักนะครับในการที่จะได้ตัวของ Shark Anchor นะครับนั่นก็คือให้ทุกคนมาที่เกาะ Tiki Outpost นะครับมาที่นี่นะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับผมเนี่ยข้างหน้าเกาะนะครับอันนี้คือข้างหน้านะ ให้มาด้านซ้ายครับเนี่ยครับขึ้นมาด้านซ้ายนะครับเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลยครับผมมันก็จะมีทางเข้าไปนะครับ ให้ทุกคนนั้นเข้าไปนะครับก็จะมีตัวของ เอ็น พี ซี นะครับที่เรียกว่า Shark Hunter นะครับหลังจากที่เราไปคุยกับ Shark Hunter นะครับตัว Shark Hunter นะครับเขาก็จะบอกว่าให้เรานั้น craft สองชิ้นแรกก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับโดยปกติแล้วมันจะยังล็อกอยู่นะครับอ่ะอันที่สามจะยังล็อกอยู่นะครับคือให้เรา craft ทั้งหมดสองชิ้นนะครับอันบนแล้วก็อันที่สองนะครับอันบนสุดแล้วก็อันที่สองก่อนหลังจากที่ craft สองอันนี้เสร็จปุ๊บอันที่สามจะปลดล็อกนะครับเรามาดูกันครับว่าอันแรกนั้นใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างครับอันแรกครับผมก็คือนี่เลยครับผมจะเป็นสร้อยนะครับโดยใช้ฟันของฉลามนะครับที่เป็นบอสฉลามนะครับหนึ่งอันนะครับแล้วก็ฉลามห้าอันนะครับโดยวัตถุดิบชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับผมสำหรับตัวของ Mutant ทู นะครับก็หน้าตาฉลามจะเป็นแบบนี้นะครับเราก็ตีตีไปเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นฉลามเลือด หนึ่งแสนห้าหมื่น หรือว่าฉลาม หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ก็ drop อันนี้เหมือนกันนะครับต่อมาครับคือฉลามปกติครับฉลามปกติเนี่ยจะเกิดในระดับอันตรายตั้งแต่ medium ขึ้นไปนะครับและอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือมันเกิดพร้อมกับ raid ฉลามนั่นเองครับก็ใครที่เจอฉลามก็ฟาร์มฉลามมาด้วยนะครับจะใช้ทั้งหมดห้าชิ้นนะครับหลังจากนะครับที่เราได้ครบห้าชิ้นแล้วนะครับให้ทำการ craft สร้อยอันนี้มานะครับสำหรับตัวสร้อยนะครับเวลาเราใส่ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้คือเป็น accessory นะครับหรือว่าสร้อยที่จะ boost สถานะในอีเวนต์ทะเลนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าตัวสร้อยนั้นจะ boost เท่าไหร่นะครับนี่ครับให้มาคุยกับ Nurse นะครับตอนเราใส่สร้อยนะครับคราวนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าสร้อยนั้น boost อะไรนะครับสร้อยที่เรา craft มาเมื่อกี้นะครับจะ boost ความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะ dash ได้ไกลขึ้น สิบ distance นะครับและจะทำ damage นะครับผมใน Sea Event ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าสร้อยชิ้นนี้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ craft มาแล้วผมแนะนำให้ใส่ครับเพราะว่าการที่เราล่องเรือไปในอีเวนต์ทะเลนะครับมันจะมีอันตรายมากมายถ้าเกิดเราใส่สร้อยนี้ไว้นะครับมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น dash ได้ไกลขึ้นและทำ damage กับ monster ได้เยอะขึ้นนะครับสร้อยชิ้นนี้จะเกิดเอฟเฟกต์ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในอีเวนต์ทะเลเท่านั้นนะครับหลังจากที่เราล่องเรือฟาร์มแล้วนะครับผมก็มา craft ชิ้นที่สองนะครับชิ้นที่สองนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับผมชิ้นแรกครับผมก็คือดวงตาของฉลามนะครับดวงตาฉลามเนี่ยนะครับเราจะได้ก็ต่อเมื่อเราไปตีบอสฉลามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเลือด หนึ่งแสนห้าหมื่น หรือว่าจะเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับก็จะ drop เหมือนกันนะครับใช้หนึ่งชิ้นนะครับต่อมาคือ Mutant Tee นะครับก็คือชิ้นเดิมชิ้นเดียวกับชิ้นแรกเลยนะครับที่ craft มานะครับก็คือใช้ทั้งหมดสองชิ้น วัตถุดิบต่อมานะครับนั่นก็คือโกนะครับอันนี้จะได้จากการที่เรากำจัด raid เรือที่เป็น raid เรือผีสิงหรือว่า raid เรือปกตินะครับก็ฟาร์มทั้งหมดสิบชิ้นนะฮะชิ้นต่อมานะครับก็คือ Shark Tooth นะครับ Shark Tooth นะครับผมก็คือฟันฉลามนะครับก็เหมือนกับชิ้นแรกที่เรา craft ไปเลยนะครับอันนี้ฟาร์มทั้งหมดห้าอันนะครับและหลังจากที่เรากด craft ไปนะครับเราก็จะได้ตัวของอันนี้มานะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงคางเรานะครับ จะเห็นได้ว่าอยู่ตรงคางเรานะครับเอฟเฟกต์ของแต่งชิ้นนี้ก็คือ damage ของดาบเราจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ skill cooldown นะครับผมลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะและค่าป้องกันของเรานะครับจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอีเวนต์ทะเลนะครับแถม Energy สองร้อย แล้วก็เลือด สองร้อย ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เรียกได้ว่าดีมากๆเลยผมแนะนำให้ใส่นะครับสำหรับใครที่เล่นสายดาบและหลังจากที่เรา craft ทั้งหมดสองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัว Shark Hunter นะครับผมจะบอกวิธีการ craft อันที่สามมานะครับก็คือ Monster Magnet นั่นเองนะครับให้ทุกคนนั้นไปเลือกที่หัวข้อ Monster Magnet ครับพอเราเลือกมาแล้วนะครับผมก็จะมีวัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการ craft นะครับอย่างแรกเลยก็คือดวงตาเหมือนเดิมครับใช้ทั้งหมดสองชิ้นนะครับอย่างที่สองก็คือ Electric Wing นะครับสำหรับ material ชิ้นนี้นะได้จากการที่เราฆ่าตัวคล้ายๆกับปลาปิรันย่าสายฟ้าบินนะครับหรือว่าค้างคาวบินนั่นแหละครับในทะเลนะครับต่อมาก็คือทองนะครับอันนี้เหมือนเดิมครับเรือผีสิงครับและ material สุดท้ายก็คือฟันฉลามนะครับอันนี้คือฉลามปกตินะหลังจากที่เรา craft เสร็จแล้วนะครับผม Monster Magnet ก็จะอยู่ใน Inventory นะครับผมและนี่นะครับผมก็คือหน้าตาของ Monster Magnet นะครับไอเทมชิ้นสำคัญนะครับที่จะทำให้เรานั้นได้ Shark Anchor นะครับหลังจากที่มี Monster Magnet แล้วนะครับคราวนี้นะครับไปที่ข้างหลังเกาะนะครับจะมีโขดหินนะครับให้ทุกคนนั้นล่องเรือไปนะครับในระดับที่ห้าหรือ question mark นะครับสิ่งสำคัญก็คือต้องให้คนที่มี Monster Magnet นะครับเป็นคนขับเรือขับไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยๆจนกว่านะครับจะเจอ raid ฉลามนะครับโดย raid ฉลามนะครับที่เราต้องการก็คือฉลามที่มีเลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับแต่ถ้าหากฉลาม หนึ่งแสนห้าหมื่น เกิดนะครับแล้วเราไปตีนะครับตัวของ Monster Magnet จะไม่หายไปนะครับซึ่งเรานะครับต้องหา raid ฉลามนะครับที่มีเลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับถ้าต่ำกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน และเราตีตายจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าหากเป็นเลือดที่มี หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับและเราตีตายนะครับตัว Monster Magnet นั้นจะหายไปนะครับแต่เราจะได้อาวุธมาแทนนะครับนั่นก็คือ Shark Anchor นั่นเองครับเดี๋ยวทุกคนจะงงนะครับผมสรุปสั้นๆนิดเดียวเลยง่ายๆหลังจากที่เรา craft ตัวของ Monster Magnet มาแล้วนะครับให้เรานั้นขี่เรือไปนะครับในหลังเกาะของ Tiki Outpost นะครับหลังจากนั้นนะครับไปที่โซนระดับสักห้าหรือว่าระดับ question mark คราวนี้ก็ล่องเรือไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมคนที่มี Monster Magnet เท่านั้นนะอยู่ใน Inventory เป็นคนขับเรือนะสักพักเราก็เจอ raid ฉลามนะครับที่มีเลือด หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับแล้วเราก็ตีตีตีไปเรื่อยนะครับให้เพื่อนช่วยตีหลังจากนั้นเราก็จะได้ตัวของ Shark Anchor มาแค่นั้นเองครับ ก็ในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ แต่ก่อนที่เราจะจบวิดีโอนะครับ ตัว Shark Anchor นะครับ เรียกได้ว่าเป็น อ่าเขาเรียกอาวุธหนึ่งอาวุธนะครับ ที่เรียกได้ว่า โอ พี เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามี skill นี้ครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนการโจมตีปกตินะครับทุกคน นี่ฮะ นี่ครับจะมีเสียงด้วย นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โดยตัวของอันนี้นะครับ มันไม่สามารถ เอ เอฟ เค ได้นะครับ นะฮะ ทุกคนจะเห็นว่ามันตีแล้วมันจะพุ่ง มันตีแล้วมันก็จะพุ่ง ทำให้เวลาเรา เอ เอฟ เค นะครับ ในการฟาร์ม mastery เนี่ย มันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ เห็นไหม อ่ะ คราวนี้ถ้าเกิดเรามีตัวของผลพระนะครับ เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้ไหมหลังจากที่เรากดแปลงร่างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้นะครับ แล้วก็กดผลพระนะครับ ดูซิว่าเราโจมตีปกตินะครับ มันจะเด้งไปข้างหน้าไหม เด้งเหมือนกันนะครับ ทำให้ เอ เอฟ เค ไม่ได้นะครับ แต่คิดว่าถ้ามีบางจุดนะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วผมสแปมไปเนี่ย น่าจะมีโอกาสที่ เอ เอฟ เค ได้นะครับ เนี่ยฮะ แบบประมาณเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะหลุดมาตรงนี้หรือเปล่านะครับ และนี่นะครับผมก็คือการโจมตีปกตินะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างแรงนะครับ นี่ฮะ สอง สองพันสามเลยนะครับ ใส่ฮาคิล่ะ โอ้ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็แรงอยู่นะครับ แต่ mastery ผมน้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาที่ skill หนึ่งครับ สำหรับ skill หนึ่งนะครับ ผมเป็น skill ที่ใช้ในการเหวี่ยงนะครับ ก็คือถ้าตัว monster เนี่ยโดนนะครับ ไอตัวมอนพวกนี้โดนเนี่ย มอนหายไปไหนแล้ววะ ถ้าตัวมอนพวกนี้โดนนะครับ มันจะถูกเหวี่ยง เนี่ยฮะ แล้วก็จะทุ่มลงมา เนี่ย แล้วก็จะทุ่มลงมา แล้วก็ตัวสมอก็เป็นอย่างนี้ คือเราสามารถนะครับ เอาไปใช้ในทะเลได้นะ เวลาคุณเจอ raid ฉลามนะครับ คุณสามารถจับมันเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ทุบได้ แบบนี้นะครับ damage ก็ประมาณ ห้าพัน นะครับ ใน mastery ประมาณนี้ แล้วเกิดใส่ฮาคิล่ะ เรามาดูกันว่ามันจะประมาณไหนครับ นี่ฮะ อ่า ประมาณนี้ครับ นี่คือ skill Z ต่อมาครับ skill X ครับ skill X นะครับ นี่ครับผม มันจะทำการพุ่งไปเสียบนะครับ แล้วก็งัดนะครับ โดยใช้ตัวของ อ่า Shark Anchor เนี่ย งัดขึ้นมาแล้วก็ทุบลงกับพื้นนะครับ ซึ่งเป็นสายน้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับทันจิโร่เหมือนกันนะครับ แต่ก็มัน มันก็ได้คล้ายๆแหละ แต่ก็เหมือนอยู่นะ เออ ทุกคนว่าเหมือนไหม ดูนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้ damage สี่พันเก้าร้อย เอ่อ โดยรวมนะครับ ผมชอบ skill Z มากกว่านะครับ เพราะ skill Z เนี่ยสามารถเหวี่ยงได้แบบนี้นะครับ เหวี่ยงได้แบบนี้ผม ผมชอบมากนะครับ ผมไม่รู้มัน stack ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลอง stack ดูนะ อันนี้ฮะ อ่า มัน stack ได้นะครับ นี่ฮะ โอ้โห เมื่อกี้สามตัวนะ เมื่อกี้มีอีกตัวมันไป มันไปตรงนู้น ตอนนี้มันรีกันมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมลองดู ดูนะ อ่าจริงๆคือมันมัน stack สามนะครับ ส่วน skill skill สองล่ะ โอ้ skill สองก็ stack สามเหมือนกันนะครับ ก็ค่อนข้างแรงนะครับผม และนี่ครับผมก็คือตัวของ Anchor นะครับผมที่จะสามารถหาได้แบบฟรีๆแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยทำตามคลิปนี้นะฮะ ก็ในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม ในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ นี่คือ Shark Anchor ระดับ Legendary ที่อยู่ในอัปเดตที่ ยี่สิบ แบบฟรีนะครับ ทุกคนสามารถหากันได้ง่ายๆนะครับ ในวิดีโอนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใดสามารถคอมเมนต์แก้ต่างกันได้นะครับ ในวิดีโอถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วย ในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ